All New Mitsubishi Triton ตอนเดียวแต่งเต็มออฟโรดแบบนี้ ดาวน์เพียง 39,000 บาท ฟังไม่ผิดนะครับ ดาวน์เพียง 39,000 บาทเท่านั้น แต่งออฟโรดแบบไหน เดี๋ยวมาดูกัน ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ เกษตรกรชาวไร่ชาวสวนชาวนารับเหมาก่อสร้าง พ่อค้าแม่ค้า สามารถเป็นเจ้าของ All New Triton ตอนเดียวแต่งเต็มออฟโรดแบบนี้ได้ ดาวน์เพียง 39,000 บาท เอกสารไม่ยุ่งยาก ไฟแนนซ์ผ่านง่าย ไม่ต้องใช้คนค้ำทักหาผู้จัดการเอกกี้ เบอร์โทร 0817714277 เดี๋ยวมาดูกันผู้จัดการเอกกี้แถมอะไรลูกค้าบ้างตามมาเลย ตัวแรกนะครับที่เห็นชัดเลยนะครับ ก็จะเป็นโลโก้มิตซูบิชินะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสีโครเมียมตัดกับตัวกระจังหน้าสีดำนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่บอกเลยว่าพิเศษจริงๆ ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกรุ่น LED นะครับ บอกเลยว่าสว่างมากๆ เพิ่มนะครับในเรื่องของกลางคืนนะครับ ให้ลูกค้าเห็นเส้นทางได้มากขึ้นนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่เห็นชัดก็จะเป็นคิ้วล้อ ตัวนี้คิ้วล้อเราแถมให้เป็นตัวของ RBS นะครับ ตัวนี้เป็นแบบมีหมุดนะครับ สีดำด้านตัดกับสีตัวรถนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เด็ดเลยก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับก็จะเป็นของ Marvel นะครับ ขอบ 16 เป็นสีดำขลิบสีเงินนะครับ พร้อมยาง Monster AT3 บอกเลยหล่อๆแบบนี้จัดเต็มให้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นในตัวของบันไดข้างนะครับ บันไดข้างก็จะเป็นของ Outlander นะครับ ตัวนี้จะมีตัวหนังสือของ Outlander สีแดงให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวกันสาดข้างนะครับ ตัวนี้เราใส่ให้ด้วยเหมือนกัน อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวเบ้ารองมือเคฟล่าอันนี้ของศูนย์เลยนะครับ บอกเลยว่ากันรอยได้ดีมากๆเลยนะครับ ที่เห็นชัดอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในตัวของคอกข้างนะครับ ตัวนี้คอกข้างเป็นเหล็กนะครับของ Outlander นะครับ เหมาะกับการใช้งานมีโลโก้นะครับ Outlander สีแดงนะครับ ให้เห็นเด่นชัดเช่นกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่สุดยอดเลยนะครับ จะเป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับของ Outlander พร้อมหูแดงนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ที่เห็นอีกตัวหนึ่งที่พิเศษสุดๆเลย บอกเลยไม่มีใครทำได้ก็จะเป็นตัวกล้องส่องหลังนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องส่องหลังไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ ขึ้นตัวที่จอภาพด้านหน้าเลยนะครับ บอกเลยพิเศษจริงๆ แบบนี้ดาวเพียง 39,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจทักหาผู้จัดการเอกกี้นะครับ 0817714277 ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพไม่ต้องใช้คนค้ำเอกสารไม่ยุ่งยากทักหาผู้จัดการเอกกี้ได้เลยครับ